ในยุคที่โลกการเงินยังเชื่อกันอย่างฝังหัวว่า ความปลอดภัยคือทุกสิ่ง ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ผู้คนมองว่าพันธบัตรคือการลงทุนที่เหมาะสมสำหรับการสะสมความมั่งคั่ง เพราะมันให้ดอกเบี้ยแน่นอน มีสัญญาชัดเจน และดูมั่นคงกว่าหุ้น ซึ่งผันผวนและคาดเดาไม่ได้ เอ็ดการ์ ลอเรนซ์ สมิธเองก็เติบโตมากับความเชื่อนี้ และในตอนแรกเขาเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา เพื่อจะพิสูจน์ความคิดเดิมของตัวเองว่า พันธบัตรควรจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าในช่วงเงินฝืด และหุ้นจะเหมาะก็ต่อเมื่อในช่วงเงินเฟ้อเท่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้หนังสือเล่มนี้เปลี่ยนโลก ไม่ใช่เพราะสมิธยืนยันความเชื่อเดิมได้สำเร็จ หากแต่เป็นเพราะเขาพบว่าความเชื่อเดิมของตัวเองนั้นผิด เมื่อสมิธลงลึกไปในข้อมูลจริง เขาพบสิ่งที่ขัดแย้งกับสามัญสมบัติของคนทั้งยุค เขาพบว่าในระยะยาว หุ้นให้ผลตอบแทนที่เหนือกว่าพันธบัตรอย่างสม่ำเสมอ แม้ในช่วงเงินฝืดก็ตาม และจุดที่ทำให้เขาเข้าใจเรื่องนี้อย่างแท้จริงคือ การค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่คนไม่เคยมองเห็นมาก่อน นั่นคือกำไรสะสม สมิธสังเกตว่าหากหุ้นและพันธบัตรให้ผลตอบแทนในปีแรกเท่ากัน เช่น สี่เปอร์เซ็นต์เท่ากัน พันธบัตรจะจ่ายดอกเบี้ยออกมาแล้วจบในปีนั้น แต่หุ้นไม่ได้จ่ายกำไรออกมาทั้งหมด บริษัทจะเก็บกำไรส่วนหนึ่งไว้ และกำไรที่ถูกเก็บไว้นี้เอง คือจุดเริ่มต้นของพลังทบต้นที่แท้จริง ซึ่งในเวลานั้นแทบไม่มีใครพูดถึง จากจุดนี้ แนวคิดเรื่องอำนาจในการทำกำไรใหม่ก็กำเนิดขึ้น กำไรสะสมไม่ได้เป็นตัวเลขที่นอนนิ่งอยู่ในงบดุล แต่มันถูกนำไปใช้สร้างโรงงานใหม่ ขยายกิจการ พัฒนาสินค้า ซื้อกิจการอื่น หรือแม้แต่ซื้อหุ้นคืน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้บริษัทมีความสามารถในการทำกำไรเพิ่มขึ้นในอนาคต นี่คือความแตกต่างเชิงโครงสร้างที่แท้จริงระหว่างหุ้นกับพันธบัตร พันธบัตรให้ผลตอบแทนคงที่ แต่หุ้นคือระบบที่สามารถเพิ่มเครื่องจักรผลิตกำไรให้ตัวเองได้โดยอัตโนมัติ วอร์เรน บัฟเฟตต์มองว่านี่คือหัวใจของระบบทุนนิยม และเป็นเหตุผลว่าทำไมบริษัทอย่าง Berkshire Hathaway จึงสามารถเติบโตได้อย่างมหาศาล โดยไม่จำเป็นต้องแจกจ่ายกำไรออกมาในแต่ละปี แนวคิดเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงทฤษฎีส่วนตัวของสมิธ แต่กลายเป็นแรงสั่นสะเทือนต่อทั้งวงการเศรษฐศาสตร์ หนังสือเล่มนี้ถูกยกให้เป็นพระคัมภีร์ของการลงทุนในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้า ร้อยยี่สิบ และดึงดูดความสนใจของนักเศรษฐศาสตร์ระดับโลก อย่างจอห์นเมนาร์ดเคนส์ให้หันมาศึกษาอย่างจริงจัง โลกเริ่มเปลี่ยนมุมมองจากการสะสมความมั่งคั่งผ่านดอกเบี้ย หรือเงินปันผล ไปสู่การมองว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง เกิดจากการเป็นเจ้าของธุรกิจที่สามารถเติบโตได้ด้วยตัวเอง หุ้นไม่ใช่กระดาษเก็งกำไรอีกต่อไป แต่คือเครื่องจักรที่ผลิตมูลค่าเพิ่มตามกาลเวลา แต่ไทม์ไลน์ของความคิดนี้ไม่ได้จบลงอย่างสวยงาม เพราะทุกไอเดียที่ถูกต้องเมื่อแพร่หลายมากพอ มักจะถูกใช้ผิดทาง บัฟเฟตต์ตั้งข้อสังเกตไว้ชัดเจนว่า ไอเดียที่ดีมักสร้างปัญหาได้มากกว่าไอเดียที่แย่ เมื่อผู้คนเริ่มเชื่อว่าหุ้นดีกว่าพันธบัตรในระยะยาว พวกเขาก็เริ่มลืมเงื่อนไขสำคัญที่สุดไป นั่นคือราคา ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตลาดหุ้นเข้าสู่ภาวะคลั่งไคล้ ราคาหุ้นพุ่งขึ้น ห้าถึงหก เท่าจากระดับเดิม จนความได้เปรียบจากกำไรสะสม ไม่สามารถชดเชยราคาที่แพงเกินจริงได้อีกต่อไป หุ้นจะเป็นเครื่องจักรทบต้นที่ทรงพลังได้ ก็ต่อเมื่อมันถูกซื้อในราคาที่เหมาะสมเท่านั้น ทั้งหมดนี้จึงไม่ใช่เรื่องของหุ้นหรือพันธบัตร แต่คือวิวัฒนาการของวิธีคิดจากการรับผลตอบแทน ไปสู่การเป็นเจ้าของระบบที่เติบโตได้ด้วยตัวเอง และในขณะเดียวกัน ก็เป็นคำเตือนว่า แม้แต่ความจริงที่ถูกต้องที่สุด หากถูกละเลยเรื่องราคา ก็สามารถพาไปสู่ความพินาศได้เช่นเดียวกัน เมื่อวอร์เรน บัฟเฟตต์มองย้อนกลับไปยังแนวคิดของเอ็ดการ์ ลอเรนซ์ สมิธ เขาไม่ได้มองมันในฐานะตำราประวัติศาสตร์ แต่ในฐานะรากฐานของวิธีคิดที่หล่อหลอมตัวเขามาตลอดชีวิตการลงทุน เพราะสำหรับบัฟเฟตต์หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้คนซื้อหุ้น แต่มันสอนให้คนเข้าใจว่าหุ้นคืออะไรจริงๆ หุ้นไม่ใช่สัญลักษณ์ราคา ไม่ใช่เส้นกราฟ ไม่ใช่ข่าวรายวัน แต่คือส่วนหนึ่งของธุรกิจจริง ที่มีคนทำงาน มีการตัดสินใจ และมีเงินสดไหลเข้าไหลออกทุกวัน และเมื่อคุณเข้าใจจุดนี้ การลงทุนก็จะไม่ใช่การทำนายอนาคตอีกต่อไป แต่มันคือการเลือกว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจแบบไหน และอยากถือมันไว้นานแค่ไหน แนวคิดนี้เชื่อมต่อโดยตรงกับการตัดสินใจลงทุนครั้งแรกของบัฟเฟตต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ตอนนั้นเขาอายุเพียง สิบเอ็ด ปี โลกกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ สงครามโลกกำลังขยายตัว ข่าวร้ายเต็มหน้าหนังสือพิมพ์ และตลาดหุ้นผันผวนอย่างรุนแรง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ บัฟเฟตต์ไม่ได้เล่าว่าเขาซื้อหุ้นครั้งแรกเพราะความมั่นใจว่าราคาจะขึ้น เขาเล่าว่าเขาซื้อเพราะเขาอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เขามองตัวเองเป็นผู้ซื้อหุ้นสุทธิมาโดยตลอด ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือแย่ เพราะเขาเข้าใจว่าระยะสั้นคือเสียงรบกวน แต่ระยะยาวคือที่ที่มูลค่าที่แท้จริงถูกสร้างขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป แนวคิดเรื่องกำไรสะสมและอำนาจในการทำกำไรใหม่ ไม่ได้หยุดอยู่ในหนังสือ แต่มันถูกพิสูจน์ในโลกจริง ผ่านบริษัทที่บัฟเฟตต์เลือกถือครองเป็นเวลานาน หนึ่งในนั้นคือไกโค บริษัทประกันภัยรถยนต์ที่ดูเผินๆเหมือนธุรกิจธรรมดา แต่สำหรับบัฟเฟตต์มันคือเครื่องจักรทบต้นที่สมบูรณ์แบบ ความสำเร็จของไกโคไม่ได้มาจากการคาดเดาอนาคต แต่มาจากการบริหารความเสี่ยงอย่างมีวินัย การตั้งราคาให้เหมาะสม และการปล่อยให้ผู้บริหารที่เก่ง ได้ทำงานโดยไม่ถูกรบกวนจากแรงกดดันระยะสั้นของตลาดทุน ภายใต้การนำของโทนี่ไนสลีย์ไกโคเติบโตจากบริษัทเล็กๆ ไปเป็นบริษัทอันดับสองของประเทศ ไม่ใช่เพราะเวทมนต์ทางการเงิน แต่เพราะมันทำสิ่งพื้นฐานได้ดีอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายสิบปี แต่ในขณะเดียวกัน บัฟเฟตต์ก็ไม่ได้มองโลกสวย เขาเข้าใจดีว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจระยะยาวต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ และนี่คือจุดที่เรื่องของเวลส์ฟาโกกลายเป็นบทเรียนสำคัญ เวลส์ฟาโกเคยเป็นหนึ่งในธุรกิจที่บัฟเฟตต์ชื่นชมมากที่สุด แต่เมื่อเกิดปัญหาเรื่องวัฒนธรรมองค์กร และระบบแรงจูงใจที่ผิดพลาด สิ่งที่เขามองว่าอันตรายที่สุดไม่ใช่ความผิดพลาดทางธุรกิจ แต่คือการที่ผู้บริหารรู้แล้วไม่แก้ สำหรับบัฟเฟตต์การเพิกเฉยต่อปัญหาคือบาปร้ายที่สุดของผู้บริหาร เพราะมันทำลายความไว้วางใจ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ไม่สามารถซื้อคืนได้ง่าย ๆ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม เขาจึงค่อยๆ ลดสัดส่วนการถือหุ้น ไม่ใช่เพราะตัวเลขระยะสั้น แต่เพราะคุณภาพของการตัดสินใจในระยะยาว สิ่งที่ชัดเจนมากคือไทม์ไลน์ของความคิดการลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ได้เริ่มจากการเลือกหุ้นตัวไหน แต่มันเริ่มจากการเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจ เข้าใจพลังของกำไรสะสม เข้าใจความสำคัญของผู้บริหาร และเข้าใจว่าราคาที่จ่ายไปในวันนี้ จะกำหนดผลลัพธ์ในอีกหลายสิบปีข้างหน้า การลงทุนที่ดีจึงไม่ใช่เรื่องของความฉลาดเฉียบแหลมในช่วงเวลาสั้นๆ แต่คือความสามารถในการอดทนทำสิ่งที่ถูกต้องซ้ำๆ และไม่หลงไปกับเสียงรบกวนของตลาด ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการทำนายโลกได้ถูกต้อง แต่มันเกิดจากการเลือกเป็นเจ้าของสิ่งที่ดี ในราคาที่สมเหตุสมผล และให้เวลากับมันได้นานพอ
เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าการลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ใช่เรื่องของการเลือกหุ้น แต่คือการเลือกวิธีคิด คำถามต่อไปที่สำคัญมากกว่าคือ แล้วเขาใช้ชีวิตอยู่กับวิธีคิดแบบนี้ได้อย่างไร ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนเร็ว เสียงดัง และกดดันให้ตัดสินใจตลอดเวลา คำตอบของบัฟเฟตต์คือ เขาแยกโลกออกเป็นสองใบ ใบแรกคือ โลกของความเป็นจริง ที่ธุรกิจต้องขายสินค้า ต้องแข่งขัน ต้องสร้างกระแสเงินสด และต้องดูแลผู้คน อีกใบหนึ่งคือ โลกของตลาดหุ้น ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความกลัว ความโลภ และความคาดหวังระยะสั้น และความได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาคือ เขาเลือกใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบแรกเป็นหลัก และแวะไปโลกใบที่สองเฉพาะตอนที่มันเสนอโอกาสให้เขาเท่านั้น แนวคิดนี้สะท้อนชัดเจนมากในวิธีที่เขามองความผันผวนของตลาด สำหรับคนทั่วไป ราคาที่ขึ้นลงคือข้อมูล แต่สำหรับบัฟเฟตต์ราคาคือข้อเสนอ ถ้ามีใครมาเสนอซื้อฟาร์มของคุณทุกวันด้วยราคาที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ คุณไม่จำเป็นต้องตอบรับทุกข้อเสนอ คุณมีสิทธิ์ปฏิเสธทั้งหมด แล้วรอวันที่ราคาสมเหตุสมผลจริง ๆ ตลาดหุ้นก็ไม่ต่างกัน เพียงแต่คนส่วนใหญ่มักลืมว่าตัวเองมีสิทธิ์ไม่ทำอะไรเลย และการไม่ทำอะไรในเวลาที่เหมาะสม บางครั้งคือการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุด นี่เองที่ทำให้คนจำนวนมากสงสัยว่า แล้วทำไม Berkshire Hathaway ถึงถือเงินสด และตั๋วเงินคลังไว้มากขนาดนั้น ทำไมไม่รีบใช้โอกาส คำตอบคือสำหรับบัฟเฟตต์เงินสดไม่ใช่ภาระ แต่มันคืออิสรภาพ มันคือความสามารถในการพูดว่าไม่กับดีลที่ไม่ดี และพูดว่าใช่ได้ทันทีเมื่อดีลที่ยอดเยี่ยมปรากฏขึ้น เงินสดคือเวลาที่ถูกบรรจุอยู่ในรูปของสภาพคล่อง และเวลานี่แหละ คือสิ่งที่นักลงทุนส่วนใหญ่ขาดมากที่สุดเมื่อเกิดวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการเงินหรือโรคระบาด บัฟเฟตต์ไม่เคยมองว่าวิกฤตคือเวลาที่ต้องตื่นตระหนก เขามองว่ามันคือเวลาที่ระบบถูกทดสอบ ใครที่พึ่งพาหนี้ ใครที่พึ่งพาสภาพคล่องจากคนอื่น และใครที่สามารถยืนได้ด้วยขาของตัวเอง เบิร์กชัยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นบริษัทที่ไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากใครในวันที่โลกหยุดหายใจ เพราะในโลกของประกันภัยคำสัญญามีอายุยาวนานกว่าชีวิตคนหนึ่งคน เช็คทุกใบต้องจ่ายได้ ไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร และนี่คือเหตุผลว่าทำไมความปลอดภัยของเงินต้น จึงสำคัญกว่าผลตอบแทนที่ดูดีในกระดาษ เมื่อเราขยับจากระดับบริษัทขึ้นมาเป็นระดับระบบ บัฟเฟตต์มองว่าทุนนิยมคือเครื่องจักรที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างขึ้น แต่เครื่องจักรนี้ต้องถูกใช้อย่างมีความรับผิดชอบ ถ้ามันสร้างความมั่งคั่งให้คนกลุ่มเล็ก โดยทิ้งคนจำนวนมากไว้ข้างหลัง สุดท้ายระบบจะสูญเสียความชอบธรรม เขาเชื่อว่าธุรกิจที่ดีไม่ใช่แค่ทำกำไรได้ แต่ต้องทำกำไรโดยไม่ทำลายความไว้วางใจของสังคม และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงพูดเรื่องภาษี ความเหลื่อมล้ำ และโอกาสทางการศึกษาอยู่เสมอ แม้บางครั้งจะไม่เป็นที่นิยมในหมู่นักลงทุนก็ตาม ทั้งหมดนี้พาเรากลับมาที่แก่นแท้ของการลงทุนอีกครั้ง ความสำเร็จไม่ได้มาจากการรู้มากกว่าคนอื่น แต่มาจากการควบคุมตัวเองได้ดีกว่าคนอื่น การอดทนรอ การยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องชนะทุกเกม และการเข้าใจว่าการทบต้นต้องการทั้งเวลาและวินัย หุ้นที่ดีในราคาที่เหมาะสมต้องการสิ่งเดียวกันกับฟาร์มที่ดี คือการดูแลอย่างสม่ำเสมอ และการไม่ตื่นตระหนกเมื่อฤดูกาลไม่เป็นใจ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ และยังรู้สึกว่าการลงทุนเป็นเรื่องซับซ้อน บัฟเฟตต์อาจจะบอกคุณว่า นั่นไม่ใช่เพราะมันยาก แต่เพราะคนทำให้มันยากเกินไป ความจริงแล้วการลงทุนที่ดีมักจะดูน่าเบื่อ ไม่มีดราม่า ไม่มีความตื่นเต้นรายวัน แต่เต็มไปด้วยผลลัพธ์ที่เงียบและทรงพลังในระยะยาว และเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่คุณจะได้ไม่ใช่แค่ผลตอบแทนทางการเงิน แต่คือความสงบใจที่รู้ว่าคุณเป็นเจ้าของบางสิ่งที่แท้จริง และให้เวลามันได้เติบโตอย่างที่มันควรจะเป็น และนี่คือเหตุผลว่าทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์ถึงไม่ใช่แค่นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ แต่เป็นตัวอย่างของคนที่เข้าใจธรรมชาติของเวลา ธุรกิจ และมนุษย์ได้ลึกกว่าคนส่วนใหญ่ การลงทุนไม่ใช่การแข่งขันว่าใครฉลาดกว่า แต่เป็นการเดินทางว่าใครอดทน และซื่อสัตย์กับหลักการของตัวเองได้นานกว่ากัน
ถ้าเรามองย้อนกลับไปทั้งชีวิตการลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากคือ เขาไม่เคยพยายามเอาชนะตลาด เขาพยายามเข้าใจมัน และที่สำคัญกว่านั้นคือ เขาพยายามเข้าใจตัวเอง ตลาดคือกระจกที่สะท้อนอารมณ์ของมนุษย์หมู่มาก แต่คนส่วนใหญ่กลับมองกระจกนั้นแล้วหลงคิดว่าภาพที่เห็นคือความจริง ทั้งที่จริง ๆ แล้ว มันคือภาพสะท้อนของความกลัวและความโลภในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น บัฟเฟตต์เรียนรู้ตั้งแต่อายุยังน้อยว่า ถ้าคุณปล่อยให้ตลาดกำหนดอารมณ์และจังหวะชีวิตของคุณ สุดท้ายคุณจะไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลย นอกจากความกังวล การที่เขาซื้อหุ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ตอนอายุเพียง สิบเอ็ด ปี ในช่วงที่โลกกำลังลุกเป็นไฟจากสงคราม ไม่ได้ทำให้เขากลายเป็นอัจฉริยะในชั่วข้ามคืน แต่มันฝังบางสิ่งลงไปในตัวเขา นั่นคือการแยกแยะระหว่างข่าวร้ายของโลก กับคุณค่าระยะยาวของธุรกิจ โลกในวันนั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ธุรกิจที่ดียังคงผลิตสินค้า ยังคงให้บริการ และยังคงสร้างรายได้ และตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา เขาก็ไม่เคยหยุดเป็นผู้ซื้อสุทธิ เพราะเขาเข้าใจว่าการเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจที่เติบโต คือการเดิมพันกับความสามารถของมนุษย์ในการแก้ปัญหา ไม่ใช่การเดาทิศทางราคาพรุ่งนี้ แนวคิดนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับหนังสือของ Edgar Lawrence Smith ที่เขายกย่องว่าเปลี่ยนโลก เพราะมันทำให้คนเริ่มมองหุ้น ไม่ใช่เป็นกระดาษที่ให้เงินปันผล แต่เป็นนกลไกของการทบตนที่มีชีวิต กำไรสะสมไม่ใช่ตัวเลขทางบัญชี แต่คือเมล็ดพันธุ์ของอนาคต และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้จริง ๆ คุณจะเริ่มมองธุรกิจต่างไป คุณจะไม่ถามว่าปีนี้จ่ายปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ แต่จะถามว่าบริษัทนี้นำเงินที่เก็บไว้ไปสร้างอะไรต่อ บริษัทนี้เพิ่มอำนาจในการทำกำไรของตัวเองหรือไม่ หรือแค่ประคองตัวให้อยู่รอดไปอีกปี แต่บัฟเฟตต์ก็เตือนเสมอว่า ความจริงที่ถูกต้องหากอยู่ในมือของคนที่ไม่เข้าใจเงื่อนไข มันสามารถกลายเป็นอันตรายได้ เหมือนกับช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยยี่สิบเก้า ที่ผู้คนเชื่อในพลังของหุ้นจนลืมเรื่องราคา ลืมไปว่าการทบตนต้องเริ่มจากจุดที่สมเหตุสมผล ถ้าคุณซื้อฟาร์มในราคาที่แพงเกินกว่าผลผลิตทั้งชีวิตของมันจะจ่ายคืนได้ ต่อให้ฟาร์มนั้นดีแค่ไหน คุณก็ยังขาดทุน เช่นเดียวกับหุ้น ต่อให้ธุรกิจยอดเยี่ยม แต่ราคาที่คุณจ่ายไปขจัดความได้เปรียบทั้งหมด ผลลัพธ์ก็ไม่ต่างอะไรจากการเสี่ยงโชค นี่คือเหตุผลว่าทำไมบัฟเฟตต์ถึงไม่เคยเร่งรีบ เขาไม่กลัวที่จะถือเงินสด เพราะเขาเข้าใจว่าการไม่ทำอะไรคือการตัดสินใจแบบหนึ่ง และบ่อยครั้งเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุด เงินสดสำหรับเขาไม่ใช่การยอมแพ้ต่อโอกาส แต่คือการปกป้องสิทธิ์ในการเลือก และในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบเร้าให้คุณรีบตัดสินใจ สิทธิ์ในการไม่ต้องรีบคือความมั่งคั่งรูปแบบหนึ่ง เมื่อมองไปที่การตัดสินใจขายหุ้น Wells Fargo หลายคนพยายามหาคำอธิบายเชิงตัวเลข แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น คือปรัชญาเรื่องความรับผิดชอบ บัฟเฟตต์ไม่ได้มองว่าความผิดพลาดคือสิ่งที่ให้อภัยไม่ได้ สิ่งที่เขารับไม่ได้คือการเพิกเฉยต่อความผิดพลาด ระบบแรงจูงใจที่ผลักให้คนทำผิด และผู้บริหารที่เลือกจะไม่แก้ไขปัญหาในวันที่ยังเล็ก เพราะสุดท้ายต้นทุนจะตกอยู่ที่ผู้ถือหุ้นและสังคม และเมื่อความไว้วางใจถูกทำลาย ตัวเลขทางการเงินใด ๆ ก็ไม่สามารถชดเชยได้ ในทางตรงกันข้าม การเพิ่มสัดส่วนใน Bank of America ไม่ได้เกิดจากความตื่นเต้น แต่เกิดจากความชัดเจน ธนาคารที่ซื้อหุ้นคืนอย่างสม่ำเสมอ เปรียบเสมือนธุรกิจที่ค่อยๆ เพิ่มสัดส่วนความเป็นเจ้าของให้กับผู้ถือหุ้น โดยไม่ต้องขอเงินเพิ่ม นี่คือกำไรสะสมในรูปแบบที่จับต้องได้ และนี่คือสิ่งที่บัฟเฟตต์มองหา ไม่ใช่การเติบโตที่หวือหวา แต่เป็นการเติบโตที่เงียบและมั่นคง ทั้งหมดนี้สะท้อนรูปแบบการบริหารของ Berkshire Hathaway ที่เน้นการกระจายอำนาจอย่างแท้จริง ผู้บริหารไม่ต้องเสียเวลาเอาใจตลาด ไม่ต้องตอบคำถามนักวิเคราะห์ ไม่ต้องกังวลกับราคาหุ้นระยะสั้น หน้าที่ของพวกเขามีเพียงอย่างเดียว คือทำให้ธุรกิจที่อยู่ในมือดีกว่าปีที่แล้ว และปีถัดไปดีกว่าปีนี้ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือไกโก้ ภายใต้การนำของโทนี่ไนสลีย์ที่เติบโตมาจากบริษัทเล็กๆ เป็นอันดับสองของประเทศ ไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะการเข้าใจความเสี่ยง เข้าใจราคา และเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง การตั้งเบี้ยประกันที่ถูกต้องไม่ใช่แค่คณิตศาสตร์ แต่คือการเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์ การแยกความเสี่ยงอย่างละเอียด การรู้ว่าใครควรจ่ายเท่าไหร่ และการกล้าปฏิเสธลูกค้าที่ไม่เหมาะสม ธุรกิจประกันที่ดีไม่ใช่ธุรกิจที่ขายได้มากที่สุด แต่เป็นธุรกิจที่รู้ว่าควรขายให้ใคร และในราคาเท่าไหร่ และเมื่อคุณมีเจ้าของอย่างเบิร์กเชียร์ที่ไม่เร่ง ไม่กดดัน และไม่เปลี่ยนเป้าหมายทุกไตรมาส ผู้บริหารก็สามารถทำงานในสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ได้เต็มที่ มันไม่ใช่เรื่องหุ้น ไม่ใช่เรื่องตลาด และไม่ใช่เรื่องตัวเลข แต่มันคือเรื่องของเวลา ความซื่อสัตย์ และการเข้าใจขีดจำกัดของตัวเอง การรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องอยู่ทุกเกม และไม่จำเป็นต้องตอบสนองต่อทุกเสียงรบเร้า โลกจะยังคงวุ่นวาย ตลาดจะยังคงผันผวน แต่ธุรกิจที่ดีจะยังคงทำหน้าที่ของมันต่อไป และนักลงทุนที่อดทนพอจะได้เป็นเจ้าของผลลัพธ์นั้นในที่สุด และเมื่อคุณปิดพอดแคสต์ตอนนี้ลง ถ้ามีเพียงความคิดเดียวที่คุณอยากพกติดตัวไป ให้มันเป็นความคิดนี้ การลงทุนที่ดีไม่ได้ทำให้ชีวิตตื่นเต้นขึ้นทุกวัน แต่มันทำให้ชีวิตมั่นคงขึ้นทุกปี และในโลกที่ไม่แน่นอน ความมั่นคงที่สร้างจากการเข้าใจคุณค่าอย่างแท้จริง อาจเป็นผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ใครคนหนึ่งจะได้รับ